เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ค แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE SmackDown versus. Raw ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม วันนี้ไม่มีพลุไฟนะฮะ เนื่องจากว่าน่าจะงบหมดนะฮะ มา เป็นแมตช์ที่น้องๆขอกันเข้ามาครับ เรมิสเตริโอฮะ เจ้าของ
The following contest is scheduled for one fall. Approaching the ring, from San Diego, California, weighing one hundred seventy-five pounds, Rey Mysterio.
เรมิสเตริโอครับ ออกมาเป็นคนแรกฮะ นี่ เจ้าของนะฮะ ไม่ไม่เรียกว่าเจ้าของสิ ต้องเรียกว่าผู้ที่โปรโมนะฮะ ทู เค ทเวนตี้ทู นะฮะ แต่อันนี้ผมเอาเวอร์ชั่น สองพันสิบเอ็ด มาเล่นนะฮะ ดังนั้นคือ โอ้โห นะ นี่ เรมิสเตริโอครับ ใน WrestleMania ปีนี้ฮะ จับคู่กับลูกชายนะฮะ เจอกับ The Miz แล้วก็ทางด้านของลอแกนพอลนะฮะ ขณะที่ โอ้โห
His opponent from New York, New York, Mister Amazing.
Amazing Spider-Man ฮะ โอ้โห นี่หลุดมาจากจักรวาลมาเวลอีกแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ นี่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับ นะ นี่มาแล้วจ้านะฮะ วันนี้ครับอยากจะกระทืบนักมวยปล้ำบ้างนะฮะ นี่สไปเดอร์แมนนะฮะ โอ้โห เป็นแมตช์ที่อะไรเนี่ยน้องขอมาเนี่ยนะ แต่ว่าพอมันมีให้ทำเรา มันมีให้ทำได้เราก็ทำนะฮะ โอ้โห คือถ้ามันไม่มีให้ทำเนี่ยคือต้องขออภัยไว้ก่อนนะฮะ คืออันไหนที่ผมทำไม่ได้จริงๆ อันนี้ต้อง คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ มาปีเตอร์ปาร์เกอร์ฮะ ตัวสูงกับเรมิสเตริโอหน่อยนึงนะฮะ มา คิดว่าไม่น่าหน่อยนะเนี่ย สูงเยอะมากเลยนะ มา จังหวะนี้จะ crossbody เหรอ ต่อยต่อยเลยฮะ เรมิสเตริโอ มา หันหลังมาก็เตะหนึ่งทีครับ เร มานี่ crossbody ครับ อืม spiderman นะ โอ้โห เป็นแมตช์ที่แบบอะไรกันครับเนี่ยนะฮะ มาปีเตอร์ปาร์เกอร์ยืนแยบหนึ่งที มานี่กระตุกคอ แล้วก็โดด leg drop ฮะ โอ้โห leg drop หรือ senton bomb ฮะเมื่อกี้ โอ้โห มองไม่ชัดนะ แต่ว่าเรครับ spinning kick ไป มาเตะหนึ่งทีเตะอีกทีหนึ่งโอ้โห โอ้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ฮะ ต่อสู้กับวายร้ายก็ดีอยู่แล้วนะฮะ จะมาสู้กับนักมวยปล้ำทำไมนะฮะ พูดเลย มา chain lock กันก่อนครับ เร เรได้เปรียบกว่าเยอะฮะ เตะหนึ่งที spiderman โดนต่อยคืนฮะ เอาหลบได้ เร มานี่ โดนต่อยครับจับลุกขึ้นมาก็โดน แล้วโดนลุดเดอะเพชรไปอีกสองทีฮะ อืคือ โอ้โห spiderman นี่โดนเรฮะ เตะยับยับครับ มา มานี่ จับเวียงครับ อือนี่ต่อยฮะ โอ้โห นี่กลายเป็นสองหน้ากากเจอกันแล้ว crossbody เลย โอ้โห กระโดด crossbody ใส่เลยครับ อือมา ทิ้งศอกหนึ่งที ลืมบอกกติกาไปครับแมตช์แมตช์นี้เป็นแมตช์ธรรมดานะฮะ one on one นะครับผม กติกาสากลทั่วไปครับ กรรมการนับสี่แล้วนะ มามานี่เตะหนึ่งทีเร แล้ว spinning Whisper in the wind โอ้โหสไปดี้เมื่อกี้หลบได้นะฮะ โอ้โห แต่ว่ายืนเก๊กหล่อๆหนึ่งทีมานี่ โดนบูลด็อกครับ อือเร มานี่จิกหัวขึ้นมา แล้วยังไงต่อ ต่อยครับ มานี่ side headlock หนึ่งที โดนศอกของเรศอกอีกทีหนึ่งจับ มานี่ มา Russian leg sweep ฮะ โดยเรมิสเตริโอ มานี่ โดนต่อยครับเร มาจับขาได้ clothesline ครับสไปดี้ก็บอกไม่ยอมเหมือนกันนะเฮ้ยนะ จะมายงมายามอะไรผมนี่นะ ให้เกียรติผมด้วย ผมคือ spiderman นะครับนะ นะ อุตส่าห์กำจัดวายร้ายมาซะเยอะฮะ จะมาตายเพราะเรมิสเตริโอนี่ก็คงจะไม่ใช่เท่าไหร่ มานี่จับจะ arm drag เหรอ arm drag ฮะอืมีหยุดชะงักหนึ่งทีด้วยนะ โอ้โห มาเรโดนต่อยครับ เรต่อยได้ side headlock จับ เหวียง โอ้ย บูลด็อกฮะ spinning leg drop ไปโห คือใน WrestleMania นี่คือเมื่อกี้พูดถึงว่าเรนี่เจอกับทางด้านของเดอะมิสนะ แล้วก็ โลแกนพอลฮะ ซึ่ง ไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นดาราขาประจำเหมือนจะเป็นขาประจำแล้วนะ เพราะปีที่แล้วแกก็มานะ ใน WrestleMania นะฮะ แต่ตอนนั้นนี้รู้สึกว่ามาโดนเควินโอเว่น stunner ไปนะฮะ ไม่ได้มีแมตช์การปล้ำอะไร แต่วันนี้จะเออปีนี้ฮะ มีแมตช์การปล้ำด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าเรฮะจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไหม นี่ โอ้โห บิดแขนแล้วก็ superkick ใส่หน้าเลยครับ มานี่ แล้วเรโดนอัด turnbuckle มาเรบอกไม่ไหวแล้วนะ ทุบหลังไปหนึ่งที มานี่ แล้วยังไงต่อโดนตบครับสไปดี้ สไปดี้ศอกจามหัวไปหนึ่งที จะตบไม่ได้เรบอกมาใส่ headlock ก่อน มานี่ ใส่ jawbreaker ครับ อืแล้วโดนต่อยอีกตามสูตรนะ มาเตะหนึ่งที สไปดี้โดน ดี ดี ที ครับ อืเป็น snap ดี ดี ที นะฮะ แล้วเรจับแบกขึ้นมา แล้วยังไงเอา เอาเลขึ้นเชือกครับ โดนเตะก้านคอร่วงมาเลย โอ้โห โอ้อยู่ดีไม่ว่าดีฮะ โอ้โห ปีนไปโดนบูลด็อกอีกทีนึง โอ้โห จะได้ใช้ไหมฮะ six one nine ของเรเนี่ยฮะ มาสไปดี้บอกหนีก่อนจ้า โอ้โห นะ ไม่อยู่ อยู่ก็โดนสิใช่ไหมหนีมาก่อนฮะ มา เรบอกเอ้ย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยนะฮะ ขณะที่สไปดี้ นะ อยากรู้ไหมสไปดี้คือใครจะประกาศแล้วนะนะ นะ คนเขารู้กันทั่วโลกแล้วแหละเรนะ มาเตะหนึ่งทีครับ มานี่ จับใส่เป็นอะไร เป็นอะไรฮะ โอ้ย neckbreaker เลย โอ้โห เรมิสเตริโอโดน neckbreaker ครับ มาสไปดี้หันหลังมา จับไม่ได้โดนทุบหลังฮะ มาเร แล้วโดนเตะข้อพับคืนบ้างครับ นะ คนดูก็เชียร์ครับ ไม่รู้จะเชียร์ใครดีนะ สไปดี้กับ มาแล้วจะตบตุยตบฮะ โอ้โห ฟันไปที่กะโหลกเลยฮะเรมิสเตริโอ ไหน จะตั้งท่าเหรอ จะตั้ง จะปล่อยลำแสงเหรอเมื่อกี้ นี่แน่โดนเข่าครับเร โอ้ยแมตช์นี้ไม่มีใครยอมใครกันจริงๆฮะ โดนตบบ้องหูไป แล้วจะ crossbody มานี่ small package จับกดกรรมการนับหนึ่งสองสามเรียบร้อย โอ้โห โอ้ย ความเจนจัดขอการเอ่อความเจนจัดในมวยปล้ำฮะ เป็นเรมิสเตริโอที่เหนือกว่า spiderman ครับ โอ้โห
Rey Mysterio.
เป็นเรมิสเตริโอครับ เอาชนะ spiderman ไปได้ในแมตช์นี้นะฮะ เย้นะฮะ โอ้ยอดดู six one nine นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ อือโอ้ย นะ เย่เรมิสเตริโอสะใจครับ ชนะฮีโร่ที่ปราบวายร้ายไปได้ในแมตช์นี้นะฮะ โอ้โห เรบอกอะไรกันครับนี่นะฮะ เย่นะฮะ ชูไม้ชูมือดีใจนะฮะ ก็เป็นเกียรติให้กับคนที่อยู่บนฟ้าอย่างเอ็ดดี้เกเรโรนะฮะ ที่เสียชีวิตไปนะครับผม โอเคฮะ แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์สั้นๆครับที่น้องๆขอกันเข้ามานะ ตอนนี้ก็คือพยายามรีบเคลียร์แมตช์ให้มันที่ค้างๆมาให้มันหมดๆไปนะครับผม เพราะว่าเราจะได้มาทำแมตช์ต่อๆไปที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะหมดตอนไหนนะ อันนี้ต้องย้ำเตือนไว้ก่อนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายนะฮะ